สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาออกกำลังกายวันศุกร์นะครับผมวันนี้เน้นกล้ามท้องเนาะอย่างน้อยช่วงที่เราคุมอาหารเพื่อลดไขมันเนี่ย เราสร้างกล้ามท้องไว้มันจะได้ เป็น two way result นะครับผมก็คือได้กำไรทั้ง2อย่างเลยนั่นเองนะครับผมโอเค วันนี้เตรียมตัวให้เรียบร้อยนะครับวันนี้ไม่ยากเกินนะครับผมโอเคเรามาวอร์มด้วยท่านี้ครับ เราวอร์มด้วยท่า arm and leg extension นะครับแบบนี้5ครั้งต่อข้างครับ2 3 4และ5โอเคสลับข้างครับ5 4อันนี้จะเป็นท่าที่4ของเราด้วยเนาะ3 2 1ไป1 2 3และ4โอเค วันนี้เรามีทั้งหมด4ท่านะครับคอนเซปต์วันนี้นะครับคือ ความสนุก ของเรานะครับก็คือวันนี้ คือทุกอย่าง50ครั้งนะครับผมวันนี้เรามี4ท่าเนาะวันนี้เราจะเริ่มจาก sit up 50ครั้งนะครับผมต่อไปเราจะเป็น plank แตะไหล่50ครั้ง และกลับมา crunch 50ครั้ง และสุดท้ายนะครับผม arm and leg extension นะครับมันเป็นท่ายืดท้องยืดหลังด้วยเนาะอันนี้อีก50ครั้งนะครับผมโอเคก่อนอื่นเรามา sit up กันก่อนครับใครที่ยัง sit up ไม่ค่อยเก่งนะครับยังขึ้นไม่ไหวแบบเต็มนะครับแนะนำนำขานะครับไปกระดัดกับพวก ใต้เตียงหรือว่าให้คนจับช่วยได้นะครับผมหรือใครยังไม่ไหวจริงๆเหยียดขานิดนึงแบบนี้งอเข่านิดนึงนะครับมันจะช่วย สร้างโมเมนตัมก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเหวี่ยงแขนแต่ยกตัวขึ้นได้ด้วยกล้ามท้องของเรานะครับโอเคเต็มตัว เราจะแบ่งทำนะครับไม่ใช่พรวดเดียว50นะครับเราจะแบ่งทำทีละ10หรือทีละ8นะครับแล้วแต่วันเนาะโอเค5 4 3 2 1 10ครั้งก่อนนะครับ and go 1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10โอเคพักไป10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไปครับ1 2 3 4 5 6 10 ครั้งเลยครับ 7 8 9 ครั้งนี้ 20 แล้วเนาะและ 20 นอนลงไป โค้ชขอนะครับเอามือแตะศีรษะไว้แบบนี้หรือถ้าใครไม่ไหวจริงๆนะครับเอามือขนานกับพื้นแบบนี้นะครับแต่ว่าอย่าใช้การเหวี่ยงแขนในการยกตัวขึ้นมานะครับเพราะว่าแรงเหวี่ยงมันจะไปช่วยทำให้เราขึ้นง่ายเกินไปนะครับทำให้เราไม่ใช้กล้ามท้องนั่นเองนะครับโอเครอบที่3ครับอีก10 9 8 7 6เตรียมตัว5 4 3 2 1ไปครับ 1 2รอบนี้จะถึง30เลย3 4 5 6 7 8 9และ10โอเคนอนลงไปครับ อีก10 9 8 7 6 5 4 3 2รอบที่4ครับถึง40ครั้ง1 and go 1 2 3 4 5 6 7 8 9และ40โอเค นวดท้องได้ครับแบบนี้ พักอีก10 9 8 7 6 5 4รอบสุดท้ายครับไปให้ถึง50ครับตามเป้าของเรา3 2 1ไปครับ1 2 3 4 5 6จะครบแล้ว7 8 9และ50โอเค เตรียมตัวครับท่าต่อไปครับแพลงแตะไหล่นะครับผมใครที่ทำไหวนะครับก็คือแพลงปกติแบบนี้แล้วก็แตะไหล่นะครับแต่ว่าใครที่ยังทำไม่ไหว เดินมือไปข้างหน้าดันสะโพกลงไปอย่างเงี้ยครับตัวตั้งตรง ไม่ดันสะโพกไปข้างหลังแบบนี้ไม่เอานะครับมันไม่ได้ออกแรงกล้ามท้องนะครับแบบนี้แล้วก็แตะ1 2โอเค เราจะทำ50ครั้งนะครับเราจะแบ่งทำ ทีละ15รอบนั่นเองครับโอเค5 4 3 2 1ไปครับ1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9และ10 10โอเค พักอีก10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไป1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9และ20 20โอเค เริ่มมีเหงื่อแล้วครับทุกคนมีเหงื่อหรือยังเอ่ย พักอีก10 9เราจะไปถึง30 8 7 6 5เตรียมตัว4 3 2 1ไปครับ1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9และ30 30ชู โอ้วันนี้ใช้เวลาไม่ได้เยอะเนาะแต่ว่าออกกำลังกาย core muscle and abs นะครับผม ถ้าจบท่านี้ก็เกินครึ่งแล้ว อีก10 9ไปถึง40ครับ8 7 6 5เตรียมตัว4 3 2 1ไปครับ1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9และ40 40โอเค รอบสุดท้าย ไปถึง 50 กัน พักอีก 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ไปครับ 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 และ 50 50 โอเค เก่งมากครับ พัก water break ได้ ดื่มชาได้ครับผม 30 วินาที ใครพร้อมแล้วกลับมาครับ ท่าที่ 3 ตามที่บอกคือ crunch นะครับ หรือ half sit up ท่านี้สบายกว่า sit up เนาะ 50 ครั้งเหมือนกัน คอนเซปต์เดิมครับ แบ่งทำทีละ 10 เนาะ วันนี้สอนก็คือ แม้ทุกคนยังทำทีละเยอะไม่ไหว แต่ว่าเราทำทีละ 10 ทีละ 8 อย่างเงี้ย แต่ปลายทางเราทำหลายๆเซตเนาะ มันก็จะรวมได้เป็น 50 ครั้ง 40 ครั้ง 60 ครั้งอะไรเงี้ย ดังนั้นอย่าดูถูกตัวเองว่าตัวเองทำเยอะไม่ไหว ตัวเองแค่เริ่มที่จะทำ เราทำได้ครับ อีก 10 9 10 ครั้งเองครับ 8 crunch หรือ half sit up ขึ้นมา 45 องศา 6 5 4 3 2 1 ไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 โอเค พักอีก 10 9 8 7 6 เต็มตัว 5 รอบที่ 2 ครับ 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 20 โอเค ท่าสุดท้ายเบานะครับ เป็นท่ายืดด้วย แต่ว่าเป็นท่าออกกำลังกายหลังและยืดกล้ามท้องนะ อีก 10 9 ไปถึง 30 กัน 8 7 วันนี้เบาๆนะครับ เตรียมตัวเข้าสู่เผาไขมันเสาร์อาทิตย์ <laughs> อีก 5 30 กันครับ 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 30 โอเค พักอีก 10 9 8 7 6 5 4 เต็มตัว 3 2 1 ไปครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 40 โอเค พักอีก 10 9 8 7 6 5 4 รอบสุดท้ายไปถึง 50 ครับ 3 2 1 ไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 50 โอเค ฮู้ ท่าสุดท้ายครับ เหมือนท่ายืดเราเลยนะครับ แต่เราจะทำ50 ครั้งใช่ไหม เราก็จะแบ่งทำ ทีละ 10 ครับ 10 10 10 นะครับผม 10 ข้างขวา 10 ข้างซ้ายเนาะ มันก็จะทำทีละข้างนั่นเองครับ เตรียมตัว 5 4 3 2 1 ไปครับ 1 2 ท่านี้โค้ชขอ 60 ได้ไหม เพราะว่าจะนับต่อเนื่องกันเลย 4 60 เนาะ 5 6 7 8 9 และ 10 โอเค สลับครับ นับต่อเลยนะครับ เป็น 20 นะครับผม ดังนั้นท่านี้จะต้องทำเป็นเลขคู่เนาะ ไม่งั้นกล้ามข้าง ซ้ายกับข้างขวาไม่เท่ากัน อีก 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 20 โอเค พักอีก 10 9 8 30 ครับ ไปด้วยกัน 6 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 30 อีก 10 9 8 40 เนาะ รอบต่อไป 6 5 เตรียมตัว 4 3 2 1 ไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 40 โอเค พักอีก 10 9 8 7 6 5 4 3 เตรียมตัวครับ รอบสุดท้าย 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 50 โอเค สุดท้าย อีก 10 9 8 7 6 5 4 3 เตรียมตัว 2 1 ไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 60 โอเค ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ เก่งมากเรามายืดกัน upward facing dog แบบนี้ โอเค ต่อไปใช้โพส ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ เย้วันนี้ยืดกล้ามท้องเนาะ ไม่ใช่ยืดออกกำลังกายกล้ามท้อง โอเค อีก 5 เตรียมตัวครับ เปิดกล้องให้เรียบร้อย 4 3 2 1 ชูแก้วขึ้นมาแล้วก็ say cheese โอเค จบแล้วครับวันนี้ออกกำลังกาย ขอบคุณที่มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ ที่ขอบคุณนี้ไม่ใช่ ขอบคุณที่เข้ามามีส่วนร่วมอย่างเดียวเนาะขอบคุณที่สู้เพื่อเป้าของตัวเองที่จะมีหุ่นที่ดีขึ้นนะครับ แล้ววันเสาร์อาทิตย์เราจะเน้น cardio กันเนาะแล้วก็เตรียมตัวให้เรียบร้อยนะครับ บางทีถ้ามีอุปกรณ์อะไรที่จะใช้เพิ่มเนาะไม่ยากนะครับ หรือมันจะทำเป็นเสมือนจริงก็เข้าได้นะครับ แบบอยากใช้เชือกกระโดดเนี่ยใครไม่มีเชือกเราก็กระโดดอยู่กับที่ได้ แล้วเราเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายครับ